เขาว่ากันว่า คนที่อยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นกับความตาย จะสามารถย้อนเวลาได้ แต่ปัญหาก็คือช่วงเวลาที่ผมย้อนมาเนี่ย
เฮ้ย
มันทำให้ผมต้องมาเจอกับคนที่โคตรไม่อยากเจอ
ตัวเชี่ยเลยวะเนี่ย
พ่อ
รุ่นเราคราวเดียวกันมาเรียกพ่อทำไมเนี่ย
พ่อ
พ่อมึงตายเหรอ
เออ พ่อกูนี่แหละ
มึงจะทำไมก๊อตไอ้ลูกเวรสร้างเรื่องให้กูตลอดเวลา
เฮ้ย พ่อ ก็สมัยก่อนนะพ่อเป็นถึงหัวโจกประจำซอย
มึงเป็นคนฉลาดนะเว้ย สนใจเข้าแก๊งกูไหม
ที่เชื่อมั่นซะเหลือเกิน ว่าตัวเองน่ะยิ่งใหญ่เหนือใคร
ชื่อแก๊งนะเว้ยดุดัน หน้าเกรงขาม
กองแก๊งเปล่า
แก๊งเจ้าโลก เจ้าโลกพังงา
หนทางหากินของเขาเหรอ
คือการเก็บค่าคุ้มครองร้านค้าต่างๆตามย่านนี้เดี๋ยวลุง ค่าคุ้มครองอะ
10 บาท
10 บาทก็เอามาดิ
มึงจ่ายกูไม่ใช่กูจ่ายมึง
อะไรวะ
ถึงจะดูห่วยไปบ้าง แต่เรื่องผู้หญิงก็ต้องยอมเขาแหละครับ
ทนเจ็บหน่อยนะ
แบบเนี้ยเจ็บแค่ไหนก็ยอม
โอ้โห สวยจนเคลิ้มเลย
แล้วถ้าเปรมเป็นอะไรไปแล้วบิวจะทำยังไง สัญญาได้ไหมอย่าไปมีเรื่องกับใครอีก
มึงไม่ต้องไปรีบไป
ไม่ต้องผมถามตรงๆเลย สมมุติว่าคุณติดคุกแล้วทิ้งลูกเอาไว้คนหนึ่ง
สมมติจะอนาถเลย
แล้วคุณจะมีวิธีเลี้ยงลูกยังไง
มันจะโกรธจะเกลียดจะด่ากูยังไงก็ได้ แต่มันต้องมีชีวิตที่ดีกว่ากู
เชี่ย ซึ้งว่ะ
เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย ปล่อยกูก๊อต
บิวชอบดูหนังไหม
ชอบ
พรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งถ้าบิวไม่ติดอะไรอ่ะเราไปดูหนังกันไหม
ยิ้มอะไรอ่ะ เออบิวถ้าไม่มีอะไรแล้วเรากลับก่อนนะ
จ้ะ
ไปเจอกัน
นะ
เจอใคร